สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับสำหรับในวันนี้นะครับบริษัทก็เปิดทำการตามปกตินะครับแล้วก็จะมาทำการอัปเดตในส่วนของราคาต่างๆที่เป็นปัจจุบันในช่วงต้นสัปดาห์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้ทราบไปพร้อมๆกันนะครับก่อนที่จะเริ่มอัปเดตกันนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลา ห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยครับ เรื่องที่สองครับ ราคารับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยนะครับไม่มีราคากลางครับทุกอย่างเป็นราคาที่แข่งขันกันในตลาดเท่านั้นครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณสามารถเอาราคาในคลิปนี้ไปเปรียบเทียบพิจารณาในการตัดสินใจใช้บริการได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัดนะครับราคาของเรานะครับคุณสามารถเอาไปเป็นเทรนไปเป็นข่าวสารประกอบข้อมูลการตัดสินใจใช้บริการร้านในพื้นที่ได้ย้ำนะไม่มีราคากลางราคามันจะไม่เท่ากันเลยสักจังหวัดหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเป็นเขตที่อยู่ใกล้โรงงานนะเช่นปริมณฑลภาคตะวันออกนะราคาจะสูงกว่าที่พิษณุโลกนะครับเยอะพอสมควรเลยเพราะว่าผมก็ซื้อจากพิษณุโลกแล้วก็ส่งไปที่ปริมณฑลกับส่งไปที่ภาคตะวันออกเหมือนกันนะครับ เรื่องที่สามครับตอนนี้ยังรับสมัครพนักงานในหลากหลายอัตรามากๆไม่ว่าจะเป็นอัตราในพนักงานช่างนะครับคุณสมบัติเพศชายอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงไม่เกินสี่สิบห้าปีนะครับไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับอัตราที่สองพนักงานขับรถนะครับคุณสมบัติเพศชายเหมือนกันอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงไม่เกินสี่สิบห้าปีไม่จำกัดวุฒิการศึกษาแต่มีเงื่อนไขว่าต้องมีใบขับขี่ประเภททหนึ่งเป็นอย่างต่ำนะครับผมเอามาคุยกันได้นะต่อมาจะเป็นพนักงานอัตรายกของทั่วไปนะครับคุณสมบัตินะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงไม่เกินสี่สิบห้าปีนะครับเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้และอัตราสุดท้ายที่รับก็คืออัตราแม่บ้านนะครับอัตราแม่บ้านนะครับก็จะเป็นเพศหญิงอายุตั้งแต่สามสิบปีถึงไม่เกินสี่สิบห้าปีนะครับถ้าเคยผ่านงานแม่บ้านมาพิจารณาเป็นพิเศษครับสำหรับวันนี้นะครับจะไปเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยเพราะไม่ค่อยได้เห็นนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของจุกแกะนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าพวกจุกแกะหรือหลอดต่างๆเนี่ยสามารถขายได้หมดเลยนะครับวันนี้เนี่ยพวกหลอดกับจุกแกะนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบนะครับสำหรับตัวนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่า พวกนี้จะเหมาะมากสำหรับพวกตระกูลเพกสกรีนนะเพกสกรีนเนี่ยมันราคาอยู่ที่โลละบาทใช่ไหมเราแยกฝาออกมามันจะได้สองบาทห้าสิบเนาะต่อมาที่คนไม่ค่อยทราบก็คือจะเป็นพวกหลอดต่างๆตัวนี้มันสามารถขายได้และคนไม่ค่อยทราบว่าสามารถขายได้นะครับหมวดต่อมาที่อยากพามาดูจะเป็นในส่วนของพวกขวดลังต่างๆนะครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่ชุมชนเล็กกันก่อนเลยครับเหล้าชุมชนเล็กนะครับหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่ลังละนะครับแปดบาทครับต่อมาครับถ้าเกิดเป็นตระกูลเหล้าชุมชนใหญ่นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้เหล้าชุมชนใหญ่นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่ลังละหกบาทนะครับและต่อมาครับตัวนี้คนก็ไม่ค่อยทราบว่าต้องใส่ลังขายนะครับก็นั่นก็คือพวกตระกูลขวดไฮไนเก้นต่างๆนะครับวันนี้นะครับขวดไฮไนเก้นนะครับที่เป็นขวดเขียวตาไฮไนเก้นแบบนี้นะจะอยู่ที่ลังละสิบเอ็ดบาทครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของพวกลังเบียร์ช้างนะครับผมวันนี้นะครับถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลลังช้างนะครับนี่เป็นขวดลังช้างแบบนี้นะครับช้างจะราคาดีนะลังละสิบสี่บาทนะครับตัวนี้ต้องใส่ลังเท่านั้นเลยนะเพราะราคาต่างกับเป็นกิโลเนี่ยเยอะมากๆนะตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของขวดลีโอนะครับขวดลีโอแบบนี้นะครับวันนี้นะครับจะอยู่ที่ลังละสิบเอ็ดบาทสำหรับตระกูลพวกลังลีโอต่างๆนะพวกนี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำการใส่ลังเท่านั้นเพราะถ้าเกิดมาขายเป็นกิโลมันตกอยู่แค่กิโลกรัมละถ้าเป็นขวดเบียร์นะจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละบาทห้าสิบเองดังนั้นเนี่ยการใส่ลังเนี่ยก็จะทำให้คุณนะครับขายเนี่ยได้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับ หมวดต่อมาที่อยากพามาดูจะเป็นในส่วนนี้ขวดน้ำหวานเฮลบูบอยนะครับอันนี้หน้าร้านก็จะอยู่ที่ลังละสิบบาทนะครับสำหรับตัวน้ำหวานเฮลบูบอยนะครับน้ำหวานเฮลบูบอยต้องชื่นชมเขานะเขาทำ marketing ดีมากเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยทำในส่วนของแพลตฟอร์มที่มันเป็น digital marketing มากเท่าไหร่เนาะแต่แบรนด์ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับโมเดลตัวนี้ค่อนข้างมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนเนาะเนี่ยเวลาใครทำ brand marketing นะ เลียนแบบจากทางน้ำหวานเฮลบูบอยได้ก็จะดีมากนะต่อมานะจะเป็นในส่วนของตระกูลขวดหงทองหงทองต้องใส่ลังนะครับก็จะอยู่ที่ลังละสิบสองบาทนะตัวหงทองจะมีการปรับราคาขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของขวดแสงโสมนะครับวันนี้หน้าร้านก็จะอยู่ที่ลังละเก้าบาทนะครับสำหรับแสงโสมเนาะพวกนี้จะเป็นตระกูลขวดลังที่ยังย้ำเหมือนเดิมเลยว่าให้ทำการใส่ลังมาเท่านั้นเพราะการใส่ลังจะทำให้คุณขายคุ้มที่สุดผมจะพูดเหมือนเดิมซ้ำๆเลยว่าใส่ลังขายคุ้มที่สุดนะครับสำหรับตระกูลหมวดขวดลังนะต่อมาที่ผมอยากพามาดูก็จะเป็นในส่วนของพวกกระดาษกันบ้างนะครับวันนี้ถ้าเป็นพวกกระดาษสีๆแบบนี้ เช่นพวกกล่องใส่ขนมกล่องยากล่องอะไรต่างๆแบบนี้นะหรือจะเป็นกระดาษฝอยๆที่เป็นสีๆอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับวันนี้นะครับหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งบาทแปดสิบนะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันจะมีการปรับราคาขึ้นมานิดนึงสำหรับในพวกของตระกูลหมวดกระดาษย่อยต่างๆเนาะกระดาษย่อยกระดาษสีกล่องสีต่างๆนะครับจะเป็นกระดาษย่อยทั้งหมดเลยเนาะกระดาษฝอยก็เป็นกระดาษย่อยนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละบาทแปดสิบเหมือนกันเลยต่อมาจะเป็นในส่วนของตระกูลกระดาษแข็งครับวันนี้นะครับกระดาษแข็งหน้าร้านนะครับผมขึ้นมาสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละสองบาทสามสิบสำหรับในหมวดของกระดาษลังนะกระดาษลังช่วงนี้ราคาเริ่มมีทิศทางมีแนวโน้มต่างๆที่มันดีมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจมากๆนะฮะ และหมวดต่อมาที่ผมอยากพามาดูจะเป็นในส่วนของกระดาษขาวดำครับกระดาษขาวดำก็คือกระดาษสีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำนะครับผมพวกนี้วันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทยี่สิบราคาก็จะมีการปรับขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับหมวดต่อมาที่อยากพามาดูก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันพืชเก่าครับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะพูดเหมือนเดิมซ้ำๆเลยนะครับว่าให้ลูกค้านะครับทำการกรองตะกอนอย่าให้มีพวกเศษอาหารเศษกระเทียมผสมอย่าให้เป็นไขอย่าให้มีน้ำผสมกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยวันนี้น้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บจะอยู่ที่ปี๊บละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับทีนี้ในส่วนของน้ำมันพืชปี๊บนะย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าหนึ่งปี๊บจะมีน้ำหนักนะครับปี๊บรวมกับน้ำมันนะจะอยู่ที่สิบแปดกิโลกรัมนะครับดังนั้นนะเวลาที่เอามาขายเนี่ยเราก็จะทำการเอาปี๊บขึ้นชั่งน้ำหนักแล้วก็เอาแท่งแก้วนะครับผมแท่งอะคริลิกแก้วเนาะเสียบเข้าไปดูดขึ้นมาเพื่อตรวจสอบว่ามีไขมีน้ำมีตะกอนผสมไหมถ้าไม่มีสามร้อยห้าสิบบาทนะย้ำนะปี๊บกับน้ำมันน้ำหนักรวมกันสิบแปดกิโลกรัมนะครับหมวดต่อมาที่อยากพามาดูจะเป็นในส่วนของพวกขวดเพชรใสครับ วันนี้ครับขวดเพชรใสนะครับหน้าร้านนะครับมีการปรับราคาขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะครับสำหรับเพชรใสนะครับไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝานะครับแค่เทน้ำออกแล้วก็ใส่มาขายได้เลยนะครับพวกนี้ง่ายแล้วก็ได้ราคาดีด้วยนะฮะต่อมาที่อยากพามาดูจะเป็นในส่วนของตระกูลท่อ พี วี ซี ครับไปเริ่มต้นกันที่ พี วี ซี สีฟ้าก่อนวันนี้นะครับถ้าเป็นท่อ พี วี ซี สีฟ้านะครับหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นท่อ พี วี ซี สีเหลืองนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบนะครับและต่อมาครับถ้าเกิดเป็นพวกตระกูล พี วี ซี ประตูนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมหนึ่งบาทนะฮะและต่อมาที่อยากพามาดูจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ครับ วันนี้ครับถ้าเป็นแบตเตอรี่รถยนต์เป็นแบตสีขาวแบบนี้วันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะครับต้องบอกก่อนว่าในส่วนของแบตเตอรี่เองในช่วงปีนี้เองเนี่ยเป็นปีที่เขาเนี่ยค่อนข้างนิ่งมากสำหรับในตระกูลแบตเตอรี่ต่างๆเนาะและหมวดต่อไปที่ผมอยากพาไปดูนะครับผมจะเป็นในส่วนของตระกูลขวดแก้วสักนิดนึงเนาะเป็นพวกเศษขวดแล้วนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้องมีเนียมนะครับก็สำหรับตระกูลแก้วขาวนะครับวันนี้หน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทเจ็ดสิบนะครับต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลแก้วแดงแบบนี้อย่างที่คุณเห็นอยู่ในถุงนะครับตอนนี้นะฮะทีมงานของเรากำลังทำการคัดแยกแก้วนะครับ แก้วแดงนะครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับหนึ่งบาทห้าสิบนะครับและต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลแก้วเขียวนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทยี่สิบนะครับ ทีนี้มาในส่วนของพวกโลหะมูลค่าสูงกันบ้างตอนนี้ห้องมันจะดูโล่งๆเนาะเพราะว่าเราเพิ่งจะทำการเคลียร์ cut off ไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเราไปเริ่มต้นกันที่ตระกูลทองเหลืองก่อนเลยดีกว่านะก็พวกนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับวันนี้ทองเหลืองนะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อมาจะเป็นพวกอลูมิเนียมบางแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบสองบาทนะครับ ต่อมาครับถ้าเป็นกันสาดมูลี่แบบนี้วันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเจ็ดบาทนะครับและถัดมาครับจะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมหนาอลูมิเนียมหนาก็คือพวกเครื่องยนต์ต่างๆที่ทำการแกะเรียบร้อยเอี่ยมๆแบบนี้นะครับวันนี้อลูมิเนียมหนาจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะครับ ช่วงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ราคาอลูมิเนียมต่างๆมีการปรับขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะ สำหรับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแผ่นทองเหลืองบางนี่เป็นแผ่นแบบนี้เป็นแผ่นทองเหลืองบางแบบนี้นะครับแผ่นทองเหลืองบางแบบนี้วันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทสำหรับตระกูลพวกทองเหลืองบางต่างๆเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของอลูมิเนียมฉากวันนี้เนี่ยอลูมิเนียมฉากนะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทนะสำหรับพวกอลูมิเนียมฉากกั้นห้องต่างๆนะฮะมาดูข้างในกันสักนิดนึงนะครับผมวันนี้นะครับถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลอลูมิเนียมหม้อน้ำนะตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมหม้อน้ำตัวนี้ภาพจะค่อนข้างชัดนะครับอลูมิเนียมหม้อน้ำวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบเก้าบาทสำหรับตระกูลอลูมิเนียมหม้อน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของตระกูลรถจัดเก็บของเรานะอย่างที่ผมบอกไปว่าร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าซื้อของถึงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกและคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณก็ไม่ต้องกังวลเพราะบริษัทเรานะครับก็จะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่แบบนี้ให้นะอันนี้ก็เพิ่งจะไปเก็บของจากบ้านลูกค้ามานะครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ลูกค้าก็รอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับส่วนนี้จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์หน้าร้านนะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าร้านเรานะครับใช้กิโลตาชั่งระบบดิจิตอลทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับและที่สำคัญมากๆก็คือนี่ ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมในปีนี้นะเรามีการตรวจสอบนะครับมาตรฐานบริษัทนะครับเป็นประจำทุกปีนะครับดังนั้นลูกค้าสบายใจได้ในส่วนของความน่าเชื่อถือในเรื่องของการให้บริการต่างๆนะครับอันนี้เราค่อนข้าง firm มากๆในเรื่องของความการสร้าง trust การสร้างความน่าเชื่อใจต่างๆนะครับ ต่อมาพามาดูในส่วนของเศษเหล็กกันบ้างวันนี้นะครับถ้าเป็นเหล็กบางแบบนี้วันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทห้าสิบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเหล็กหนานะเช่นเหล็กก่อสร้างต่อเติมเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยเหล็กหนาเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ที่กิโลกรัมละสิบบาทจนถึงที่กิโลกรัมละสิบสองบาทนะครับวันนี้เราไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่กองเหล็กได้เนื่องจากว่าตอนนี้เองเนี่ยเรากำลังทำการ loading นะครับในส่วนของเศษเหล็กต่างๆเนี่ยขึ้นรถสิบล้ออยู่นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ราคาเศษเหล็กก็เริ่มดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบ move ของออกนะครับเป็นเรื่องปกตินะเพราะธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยมันเป็นธุรกิจเงินหมุนอย่างที่ทุกคนรู้นะครับโอเคในช่วงท้ายคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ให้ความไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรามาตลอดนะครับปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ยี่สิบเก้าเต็มแล้วยี่สิบเก้าขวบแล้วเนาะถ้าเปรียบเป็นอายุของคนเนี่ยก็เข้าสู่ช่วงเวลาวัยรุ่นแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรานะครับฝากติดตามธุรกิจรีไซเคิลด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube TikTok ไอ จี พิมพ์เข้าไปได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับคุณเจอผมแน่นอนอย่าลืมเข้าไปติดตามกันไว้นะก็จะมีเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆออกอากาศเป็นประจำเสมอนะครับ ต่อมาเรามีธุรกิจสุขภาพนะครับก็คือสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของเรานี่เองก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับและฝ่ายอีกหนึ่งธุรกิจด้วยในส่วนของธุรกิจ CW Media นะครับ CW Media เรารับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาและการประชาสัมพันธ์องค์กรนะครับเราถนัดมากๆเกี่ยวกับงานที่เป็นการเล่าเรื่อง storytelling ต่างๆเป็นงานสัมภาษณ์ interview ต่างๆนะครับเราเนี่ยมีจุดแข็งในเรื่องของการเป็น produce เองด้วยเขียนสคริปต์เขียน dialogue เสนอลูกค้าด้วยทำ storyboard ด้วยนะครับดังนั้นนะครับให้มั่นใจได้เลยว่าสื่อของลูกค้าที่ได้ออกไปจะมีคุณภาพสูงที่สุดแน่นอนนะครับที่สำคัญเราสามารถทำ color grading ได้นะฮะแล้วก็สามารถ retouch ในเรื่องของผิวต่างๆได้นะครับก็สามารถเข้าไปดูตัวอย่างได้ในเพจ CW Media นะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ